ผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายอายุเพียงแค่ 12 ปีนะคะ ที่ว่าโหดนี่ก็คือถูกค้อนปอนเนี่ยนะคะ ทุบกระหน่ำทุบเข้าไปที่ศีรษะ น้องเนี่ยเสียชีวิตในสภาพกะโหลกยุบ เสียชีวิตจมกองเลือด
ออกไปออกไป
ส่วนนี้คือคนก่อเหตุค่ะ หลังจากก่อเหตุเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์หนีมาชายหาดแล้วเหมือนคลุ้มคลั่ง มีปืนด้วย ตำรวจไล่ตามไปเขาเอาปืนจ่อตัวเอง ลองดูบางช่วงนะคะ
นั่งลงนั่งลง อย่า
นี่นะคะ นี่คือจังหวะแรกขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงชายหาดเสร็จแล้วเนี่ยข้ามมาฝั่งนู้น ข้ามไปฝั่งตรงนั้นก็มีร้านค้ามากมาย ปรากฏว่าพอข้ามไปเสร็จตำรวจพยายามบอกให้วางปืน
วางปืน 28แล้วครับ28
เขาเอาปืนจ่อเข้าไปที่ใต้คางตัวเองค่ะ ในนั้นคือร้านค้านะคะ คือพอเขาเข้าไปคนในร้านแตกตื่นวิ่งออกมา แล้วแทนที่จะวางปืน เอาปืนจ่อใต้คางอย่างที่เห็นนี้ค่ะ ตำรวจเห็นอย่างนี้ตอนแรกปิดล้อมกันอยู่นะคะ ตำรวจถอยเลย วางแผนการจับกุมกันใหม่ ตัดสินใจเตรียมจะเข้าชาร์จใหม่ เพราะว่ามีปืนกลัวจะเกิดอันตรายที่สุดแล้วอันนี้ต้องชมตำรวจสภ.ชะอำนะคุณผู้ชมคะตำรวจท่านหนึ่งสังเกตเห็นว่าเอ๊ะปืนปลอม สังเกตจากไกลๆนะคะ ปืนปลอมก็เลยตัดสินใจเข้าไปรวบตัวเอาไว้ได้ ก็จบลงตรงนี้นะคะ เหตุการณ์สงบตรงนี้ ผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยท่านผู้ชมคะอย่างที่บอกเป็นเด็กชายอายุเพียง 15 ปี ย้อนกลับไป เขาไปฆ่าเด็ก 12 ปี คือเหตุการณ์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นช่วงสายนะคะ ประมาณ 10 โมงครึ่ง มีชาวบ้านแจ้งไปยังตำรวจสภ.ชะอำค่ะ ว่ามีเด็กถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ในตึกแถวให้เช่า 3 ชั้น ที่ซอยอนันตชัยเขตเทศบาลเมืองชะอำ พอนำกำลังไปตรวจสอบสภาพศพคือน่าสงสารท่านผู้ชมคะ เด็กชายอายุ 12 ปีคนนี้ผู้เสียชีวิต สภาพเนี่ยคือนอนคว่ำหน้าอยู่บนที่นอนในห้องนอนชั้น 2 ของตึกที่ว่า มีแผลถูกของแข็งตีทั้งที่หลังที่ศีรษะ ท้ายทอย กลางหน้าผากอีกหลายแห่ง กะโหลกแตก หัวยุบ ในบริเวณนั้นค่ะพี่ไก่รอยเลือดกระเด็นเปื้อนฝาผนังเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วคนแถวนั้นเขารู้ว่าคนก่อเหตุคือเด็กผู้ชายอายุ 15 ที่ว่าไปคลุ้มคลั่งอยู่ตรงริมชายหาด เพราะอะไร เพราะเขาเดินลงมาจากตึก แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซคันเมื่อกี้ซึ่งมอเตอร์ไซค์ก็เต็มไปด้วยเลือด ตัวเขาเองนะคะ เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดของเด็กอายุ 12 ไปเดินริมชายหาด หาดชะอำ จนกระทั่งอย่างที่บอกนะคะว่าตำรวจก็ควบคุมตัวได้ในที่สุด เบื้องต้นพยายามจะถามเด็กอายุ 15 ผู้ก่อเหตุ ปรากฏว่า เลื่อนลอยอะค่ะ จับใจความไม่ค่อยได้ พูดจาวกไปวนมา แต่เท่าที่จับใจความได้เหมือนกับว่า ไม่พอใจที่น้องอายุ 12 เนี่ยพูดจากวนชวนโมโหเขา เขาก็เลยใช้ค้อนทุบจนน้องเสียชีวิต ในจุดที่น้องอายุ 12 ปีเสียชีวิตเนี่ยนะคะคุณแม่ของน้องหลังได้รับแจ้งจากตำรวจก็รีบมา
ที่เจอกุญแจรถของเขาไหม
น่าสงสารคุณแม่นะคะคุณแม่เนี่ยทันทีที่เห็นศพลูก คุณแม่นี่แทบจะล้มทั้งยืนนะคะแล้วก็โผล่เข้าไปกอดร่างไร้วิญญาณของลูกชายร้องไห้ คุณแม่มาบอกกับผู้สื่อข่าวหลังจากนั้นนะคะบอกว่าไม่รู้จักคนที่ทำกับลูกชายแต่พอรู้ว่าลูกเคยไปเที่ยวเล่นกันหลายครั้งคือลูกชายเนี่ยนะคะมีอาชีพขายถั่วกับขายพลุอยู่ริมชายหาดลูกชายอายุ 12 ของคุณแม่เนี่ยนะคะเมื่อคืนนี้ประมาณ 4 ทุ่มลูกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป ก็ออกไปปกติเหมือนกับเขาชอบไปเล่นเกมกับเพื่อนเขาอย่างเงี้ยค่ะ พอสักตี 4ลูกไม่กลับบ้านญาติโทรตามสิ่งที่ได้ยินจากเสียงโทรศัพท์ลูกคือเสียงของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคุณแม่ใช้คำว่าเป็นคนโตก็คือเสียงเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็จับใจความไม่ได้คุยไม่รู้เรื่องหลังจากนั้นตัดสายตัดไปคุณแม่โทรกลับไปใหม่ โทรกี่ครั้งกี่ครั้งคราวนี้ไม่มีใครรับสายตามหาลูกไม่รู้ลูกอยู่ไหนตามไม่เจอกระทั่งเช้าตำรวจมาแจ้งว่าลูกเสียชีวิตค่ะ
ลูกหนูออกไปเล่นข้างนอก ช่วงที่หนูไปเซเว่น แล้วทีนี้น้องหนูโทรตามลูกกลับมาเช้าหนูก็กลับไปบ้านไปนอนแล้วทีนี้ตำรวจเข้ามาตามว่าหนูบอกว่าใช่แม่คิงไหมบอกว่าใช่ ลูกคุณอะชื่อคิงโดนตีตายอยู่ที่ตึกตรงหาดทะเลอะ
กับลูกเรานี่เขารู้จักกันไหม
ไม่รู้จักค่ะ เพราะเพื่อนลูกทุกคนรู้จักหมดค่ะหนูไม่รู้สาเหตุอะคือแบบมันโหดเกินนะคะค้อนอะทุบหัวหนูกอดลูกหนู
ค้อนช่างไม้หรือค้อน
ค้อนเนี่ยเด็กมันยกมันบอกค้อนมันหัวมันปุ๊บไปแล้ว ปุ๊บไปแล้วเลือดน้องมันเยอะมากเลือดยังสดอยู่เลย
ตำรวจได้เล่าให้ฟังไหม
ตำรวจไม่พูดอะไรกับหนูเลย
ยังไม่ได้แจ้งไม่บอกเลยรู้แต่ว่าจับคนร้ายได้นะ
ที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่พูด เขาจับคนร้ายได้แล้วเขาก็มาตามหนู ให้หนูไปดูศพลูกหนู
ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ที่
ทีนี้มีอีกท่านหนึ่งที่ออกมาเล่านะคะคือเป็นเพื่อนของคุณแม่น้องที่เสียชีวิตเพื่อนท่านนี้แหละค่ะเป็นคนโทรศัพท์ไปตามน้องว่าน้องอยู่ที่ไหนเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะบอกว่าน้องเนี่ย ก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะน้องขอเงิน30 บาทบอกว่าจะไปร้านสะดวกซื้อและเดี๋ยวจะขอไปเล่นกับเพื่อนพอเวลาผ่านไปเพื่อนคุณแม่ท่านนี้ก็เลยโทรไปตามว่าจะกลับกี่โมงได้ยินเสียงคนพูดเข้ามาว่าทำไมวะเดี๋ยวซัดเลย
ที่เจอกุญแจ
เท่านั้น
ของเขาไหม
ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นตอนสายถึงจะรู้ว่าเกิดเรื่องแบบนี้นี่คือเพื่อนคุณแม่น้องนะคะหลังจากนั้นก็มีเด็กอีก2คนที่อยู่ในเหตุการณ์มาเล่าให้เพื่อนคุณแม่อีกว่า คืนนั้นน่ะมีคนอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมด4คน ก็คือนอกจากตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะมีเด็ก3คนปรากฏว่าไม่ใช่น้องอายุ12คนนี้คนเดียวที่ถูกทำร้ายค่ะมีเด็กหลายคนถูกทำร้ายแต่ปรากฏว่าคนอื่นๆเนี่ยสลัดตัวแล้วก็หนีออกมาได้ ตอนนั้นที่หนีออกมาเด็ก2คนนั้นนะคะบอกว่าได้ยินน้องที่เสียชีวิตร้องให้ช่วย เด็กคนที่หนีออกมาได้ก็เลยวิ่งไปตามคนมาช่วย แต่มาถึงไม่ทันแล้วนะคะน้องถูกตีจนเสียชีวิตแล้ว แล้วคนที่ก่อเหตุเห็นบอกว่า มีคนเขาเห็นเขาชอบอ่านหนังสือฆาตกรรมด้วยอะค่ะ
เขาขอตังค์ไป30 บาทบอกจะไปเซเว่นแล้วก็บอกว่าขอไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม
อันนี้คือคืนก่อนเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ
ครับแต่โทรไป
ใช่ค่ะหนูเป็นคนโทรไปหาบอกว่าน้องกลับยังน้องบอกว่ากำลังกลับแล้วก็มีผู้ชายพูดว่าทำไมวะเดี๋ยวซัด
อืม
แล้วก็วางไปเลย
อืม
นี่นะคะคือผู้เสียชีวิตอายุ12เป็นเด็กชายผู้ก่อเหตุอายุ15เป็นเด็กชายเหมือนกัน คือจากเหตุการณ์นี้นะคะมีเด็กคนนึงเสียชีวิตเด็กอีกคนนึงก็คือชีวิต